3
น้อง
พี่
รีแอค
รีแอค
ถือมาทำไมอะ
โอเค
เดี๋ยวดู วงเกิร์ลกรุ๊ป
girl group วันนี้น้องชายพามาดูวง girl group
ซึ่งเรายังไม่เคยดูเลย
น้องใหม่น้องใหม่ วงใหม่วงใหม่ เราเห็นเพลงน้องขึ้นไทม์ไลน์เพลงมาใหม่
มา3 สัปดาห์ที่แล้วเพลงเพิ่งออกมา3 สัปดาห์ที่แล้ว
เป็น
ชื่อวงว่า นาย
fromis_9 แต่ว่าเราสองคนอะ
ไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้จักแบบว่า เคยได้ยินแต่ชื่อวง แต่ว่ายังไม่เคยดูเพลงเลย
วันนี้จะมาทำความรู้จักกัน
ก
ตั้งแต่ต้น
่อนดูเพลงเราขอทำความรู้จักกับ ทุกคนก่อนละกัน
ชื่อวงอะไร fromis_9
fromis_9 ไหนไหนเดบิวต์ตั้งแต่ปี
ดีปี 61กี่ปีแล้ว4 ปีเหรอ
ใช่เหรอ
เนี่ยมาขึ้น ในข้อมูล26 มกราคมปี61เนี่ยปี2017
61วันนี้68แล้วนะ
เอ้ยว่ะ
<laughs> ไม่ใช่คศ68กี่ปีอะ
เอ้ย 7 ปี
7 ปีแล้ว ไปอยู่ไหนมา
เราไม่รู้จัก
เราอาจจะเคยฟังเพลงเขาแต่ว่าไม่เคยดู MV หรือว่าอาจจะเคยฟังผ่านๆ แต่ว่าวันนี้เห็น MV ผ่านไทม์ไลน์มาขอดูหน่อย ปัจจุบัน
นี่อยู่ค่าย Asnd เนี่ยเคยอยู่ Pledis ด้วย
เคยอยู่ Pledis ด้วยนะ ขอดูสมาชิกก่อน
เคยมี
1 2 3 4 5 6 7 8
เคยมี9 คน
fromis_9 มี9คน ปัจจุบันเหลือ เอ้ยไม่ ปัจจุบันเหลือ5คน ชื่อว่า
ฮายอง
ฮายอง
นี่แล้วก็
ฮายองจีวอน
จีวอน Chaeyoung
แล้วก็นากยอง
แล้วก็
แล้วก็
Nagyung หรือเปล่า
นากยองเขาอ่านว่านากยอง
ใช่เหรอ
แล้วก็จีฮอน
จีฮอน
โอเค ชื่อด้อมก็
ฟลอเวอร์
forward โอเค ถ้า forward คนไหนผ่านมาเห็นคลิปเราก็สามารถมาแนะนำเพิ่มเติม
บอกแนะนำได้
ได้นะคะ ถ้าเราพูดชื่อใครผิดไป
fromis_9 ย่อมาจาก From Idol is อ่านว่าอะไร
Idol School
School From Idol School
From Idol School <laughs> อ๋อมาจากรายการเรียลิตี้ด้วย
มาจาก
Idol School ทางช่อง
Idol School
Mnet โอ้ประวัติเยอะมาก โอเค
จากกัน
เรารู้จักกันคร่าวๆ ชื่อแต่ละคนแต่ว่า
ยังไม่รู้หน้า
ไปแล้ว ไม่เป็นไรวันนี้เราจะใช้ skill
การ
<laughs> การเป็นติ่งมาหลายปีของเราในการดู
ดู
เปิดโลกเลยละกัน เปิดโลก fromis_9 ไปเลย
ไม่เคยดูเพลงสักเพลงเลย
เปิดโลก fromis_9 ครั้งแรกกับเราสองพี่น้อง น้องพี่รีแอควันนี้ขอเปิดโลกนะคะ เรามาเริ่มดูเพลง Like You Better
ไม่เจอ โอเค1 2
กันเลย มา เริ่ม เปิดเสียงหน่อยน้อง เอ้ยอย่าเปิดสุด โอ้ยเปิดมา summer เหรอ
ธีมเพลงซัมเมอร์ป่ะ
มัน
เพลงฤดูร้อน
ช่วงนี้ที่เกาหลีมันเป็น summer เหรอ
ใช่
โอ้ย
ใครมันไม่รู้จักชื่อแต่ละคนเลย
ไม่รู้เราไม่รู้จักใครเลยแต่ว่ารู้แค่ว่าสวยทุกคน เป็นไง สวยไหม
นะครับสวยอ่ะ เราดู MV ฟังเพลง
โอ
ซัมเมอร์จริงด้วยนะ
้ summer จริง โอ้ยคนนี้สวยอ่ะ อ่า อุ้ยเพลง เอาว่ะ เพลงแบบไม่ยอมตามเฮ้ย
ธีมสีฟ้าเนี่ย
โอ้
เป็นไง
เฮ้ยเอาอะไร
อะไร หรือมีแรปด้วย
โอ้ย
อุ้ย
เอาแรปดีแรป
น้องมัน
เสียงดีทุกคนเลยประสบการณ์แบบหลายปีเนาะอุ้ยคนนี้สวยมากเลยพี่ทักคนนี้บ่อยจัง ไหม
เราต้องดูเราต้องรู้เขาชื่ออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม location
อะไรคุณเหรอ
มันเหมือนประเทศไทยเลยอะ ปะ
ร้าน ร้านสะดวกซื้อประเทศไทย
เออที่ไทยปะเนี่ย
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ใช่ แต่มัน ได้เลยนะ
เออ
เฮ้ย
เรียกของเหมือนประเทศไทยเลย
ใช่เปล่าเดี๋ยวขอเดี๋ยว search ดู ถ่าย MV ที่ไหนเนี่ยทำไม location มันคุ้นๆ
เลสแต็ก
โอ้ยฉันอยากแต่งหน้าได้แบบนี้มั่งอ่ะ โอ้
อืม
visual ทุกคนเลยปะ
อะไรเยอะเยอะ
เจ๊ โอ้ summer นี้
เพลงซัมเมอร์ นี่
feel แบบ
สวยคนเมื่อกี้
เพลงแบบ Go up ไปด้วยกันอะที่ แบบว่า summer นี้ฉันแบบ เราก็ไม่เปิดแปลด้วยนะเราก็เดาเอา โอ้ยนี่เป็นสถานที่ถ่ายทำเปล่า
โอ้ ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู โอ้ย สวย
สวยอะเพลง
สวยเนาะสวย MV สวยภาพสวย แบบ อะไรสวยไปหมดเลยคนก็สวยเฮ้ยแต่สงสัย
เสียงดีด้วยนะเนี่ย
เขาถ่าย MV ที่ไหน เดี๋ยว
ซูเปอร์สโตร์สาขาท่าจีน
เฮ้ย
นี่ไงถ่ายในเครื่อง
เฮ้ยเดี๋ยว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  Like You Better ถ่ายที่
นี่ไงถ่ายที่เมือง อะไร
เห็นไหมถ่ายที่ไทย
ถ่ายที่ไหน
<laughs> ด้วยว่าแล้วทำไมมันคุ้นๆเออ
การวางของไว้ชั้นบน
ปราบไอ้อะไรถนนไอ้ที่แบบไอ้ตรงดูชานเมืองอะดูโคตรไทยมากอะ
เออ
<laughs> รู้สึกแบบคุ้นๆแล้วพอซูเปอร์เท่านั้นแหละ
เออภาพคอนเซ็ปต์
ในร้านขายมันดูไทยมากอะ
นี่ไง
ถ่ายที่ไหน
นี่ไง
เนี่ย เชลวางของดูไทยมาก
ร้านสะดวกซื้อ
ถ่ายที่ไหนขอดูก่อน
ไง
เห็นตั้งอันเนี้ยตั้งแต่รถอะพี่แต่พี่มองไม่ทันไงไอ้ตรงที่เป็น นั่งรถอะแล้วเป็นรถ
อ่าแล้ว
อีซูซูอะ
<laughs>
มันดูความแบบ รถไทยมากดูเก่าไทยมากอะ เออเออเอ้ย แสดงว่าเขาถ่ายทอดความเป็นไทยออกมาได้ดีเหมือนกัน <laughs> เราสะดุดอะเราสะดุดเลยอะ
รู้เลยว่าเป็นไทย เนี่ยตึกไทยด้วย
เออ โอ้
แต่ว่า MV อะเขาทำดีสวย
อ่ะ
แล้วเพลงแบบ ฟังง่ายอะสำหรับหนูคือฟังง่ายอ่ะมันเป็นธีมซัมเมอร์
เอาไปเลย ใช่ใช่เพลงแบบฟังบ่อยๆได้อะ
ใช่
เออน่าเปิดเป็น playlist ฟังชิลๆตอน
ขับรถ
ขับรถใช่ <laughs> ตอนทำงานตอนอ่านเล่นเกมอะไรอย่างงี้เปิดเพลงไปชิลๆได้แล้วก็
เราไม่ขับ
ถูกใจตรงที่มาถ่ายที่ไทยด้วย <laughs> โอเค
ทำดี
ทำดีทำดี
For me
forward
เราเป็น forward
forward มือใหม่ลาขอเข้าเป็น forward มือใหม่นะคะใคร forward คนไหนเข้ามา ผ่านทางมาก็สามารถมาแนะนำเพลงอื่นๆได้อีกนะคะ วันนี้ก็
ขอขอบคุณ
ดีใจมากดีใจมากที่ได้
ทุกคน
<laughs> มารู้จักวงไอดอลใหม่ๆที่แบบมีคุณภาพ
For midnight
fromis_9 เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
Good <laughs>
<laughs> วันนี้พวกเราขอไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กด subscribe